สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิว EP ที่ 573 เราไปกันที่หลังเหย้าสโมสรโปลิศเทโร FC ย่านวิภาวดีรังสิต วันนี้วันเสาร์ที่ 7 ตุลาคม พศ 2566 เทโรเปิดบ้านรับต่อพิฆาต พีทีประจวบ FC แมตช์นี้มีน้องๆ รวมทั้งผู้ปกครองในโครงการชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชนผู้ปกครองรายได้น้อย ย่านทุ่งดอนเมืองและพื้นที่ใกล้เคียง เข้าชมและเชียร์ร่วมร้อยชีวิต ให้กำลังใจพี่ๆ นักเตะโปลิศเทโร จบเกมการแข่งขันต่อพิฆาตมาแบ่งแต้มจากมังกรโล่เงินกลับลังสามอ่าวสเตเดียม โดยเสมอกันไป 1 ประตูต่อ 1 ไปชมบรรยากาศในสนามกันครับ ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิวร่วมกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานี ขอเชิญชมฟุตบอลพัฒนาฝีเท้ารุ่นอายุ 15 ปี โรงเรียนสวนกุหลาบปทุมธานี เปิดรังเหย้าย่านลำลูกกา ต้อนรับสุภาพบุรุษทุ่งดอนเมือง เยาวชนชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมือง เปิดเพลงเกือกกันในวันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม พศ 2566 เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามฟุตบอล โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานี ขอขอบคุณ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานี ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิว น้ำดื่มไดมอนด์พี น้ำดื่มสะอาด รสชาติอร่อย ผู้สนับสนุนการแข่งขัน